สวัสดีฮะวันนี้เอาลง YouTube นะ
คุณถ่ายซ้ำอีกแล้วนะ ฮะ
โอเควันนี้
ถ่ายซ้ำอีกแล้ว
โอเค
แม่เคยแก้กับเราเคยมีประสบการณ์จากการถ่ายคลิปไปแล้วใช่ไหม
อ่ะอันนี้คือ วันนี้เราจะมาเล่นกับเพื่อนผมอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆนี่
ซึ่งยังไม่เข้าเกมเลย
ซึ่
ว้าว
งผมเข้าเกมแล้วแต่มึงยังไม่เข้าเกมนี่นะ
ฮะแกดเกียร์
โอเค ขอบคุณมากที่นายกดไม่ให้ฉัน
ทำไมจะไม่โหลด
อ้าว
Free Fire
ไม่ นายก็รู้เนี่ยมันเปลืองพื้นที่อีกอย่างเพื่อนฉันไม่น้อย
โอเคนะครับ วันนี้เรามาจะเล่น
ทำไมไม่ทำวิธีแบบเราอะ
นี่เพื่อนจะทำพิธีแบบนายแล้วแต่มัน ฉันอยากทำเพิ่มนะแต่มันช่วยตรงไหนอะ
โอ้ไม่
มาดิ
มันแทบไม่ช่วยเลย
เอ็นห้วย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 โอเคไปละ
รับ
จากนั้น
เอายาไปด้วย อย่าลืมเอาไอ้นั่นไปด้วยไอ้หนู เอาไอ้พงหญ้าไปด้วยไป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 
<laughs> ไม่เราใช้
เอาพงหญ้าไปด้วยเอาพงหญ้าไปด้วย
เราก็ใช้
อ่ะผมเข้าเกมมาแล้ว
อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติ
ไม่งั้นฉันจะทำลายนะเร็วๆ
ไหนอุปกรณ์
อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติ
เร็วๆเร็ว
แล้ว
เตี้ยมึงดิ
ไหนอะ
กูจะใส่ทางทำไมวะ
เตี้ยมึงดิ
ไม่รู้อะขอทางออกดิ
เอาก็เรื่องมึงดิ
ถอสังออก <laughs> ถอสัง
ฮะ
<laughs> ถอสัง ถอสัง
ปื้มโหลดได้ดูหน่อยดิ
ไอ้น่าตูดมึงก็พิมพ์ว่าฟรี
ไอเห็ด
มึงก็พิมพ์ว่าฟอเอ มึงก็พิมพ์ว่าอันดับสูงแล้วจากนั้นมันก็กดสครอต้า
ไม่ยังไม่ได้พิมพ์ Free Fire เพื่อนกูจะพิมพ์แบบที่นายบอกฉันอะ รีวายอะไรของเองอะ
cinema สักอย่างใช่ไหม โอเค cinema โอเค เพื่อนนายอย่าเพิ่งเข้าเกมนะ
อู้
นายอย่า
เมื่อกี้มันเกิดยิงนายแล้วนั่นน่ะ
เพื่อนนายอย่าเพิ่งเข้าเกมนะนายยืนอยู่นิ่งก่อนฉันจะไปให้โดนโดนเสีย
ซินิเทร
กูเข้าแล้วบ๊ายบายที่ตูด
ที่ควาย ไอ้เชี่ย
แม่งโหลด Roblox สัส
อันเสีย
ระหว่างเรากูเล่น
S
เอเลน
H
ระหว่างนี้ก็ฝึกซ้อมยิงปืนไปก่อน
I N
E
E J L อยู่ไหนวะ
นี่ไง
J L อ๋อโอเคกดเหตุกดติดตั้ง กดรอ กดยอมรับ กดติดตั้ง
เสร็จแล้ว โอ้ย
กดติดตั้ง กดยอมรับ แล้วก็กดยอมรับ แล้วก็รอ รอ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 แล้วกูเข้า Free Fire โหมดทดลองทำไมวะ
อ้าวไอ้สัส
ฮะ
เดี๋ยวเฮ้ย ไปเริ่มเล่นกันได้ยังเนี่ยฮะรออยู่มา3 ชาติแล้วเนี่ย
ยิงใส่ยิงใส่เฮ้ยฉันเริ่มแล้ว มาเร็วมาเล่นโหมดยิงคนกัน
เร็วๆเถอะ
ฮัลโหล
ทำไมมันมีแค่
มาเร็วตรงนี้ตรงนี้
บาย
เราจะก่อน เดี๋ยวฉันจะเข้าไปตาม ทุกเวลา
อู้เข้าไปตายเลย
แซน เรียนกัน
เองต้องกดดาวน์โหลดเดี๋ยวนะ
โปเกมอน
เอ็งต้องกดคลิกที่ตัวที่นายต้องการก่อนหนึ่งทีแล้วนายก็โดดโอ้ยใครยิงใครยิงใครเอ้าชุดเดียวกันตัวละครเดียวกันเอาอยู่ข้างหลังเอาแตก
มีบอนนี่ด้วย
เอาแตก แตกเฉย
เรายิงเองมั้ง
โอ้ยโอ้โหเอ็งยิงอ่ะ
ใครอ่ะ
เอ็งไง
เองยิงเอาเหรอ
ไอเก
เออ
มยิงเรา
แค่เข้ามาแล้วก็ตุ้มตุ้ม
โอเคจากนั้นเราก็ไปฆ่าคน
เฮ้ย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 
ตอนนี้เราก็ไปวิ่งอ่ะแตกไปแตกไปไอเกมไอเกม
ไปไปดิ
เออหัวแตกหัวแตกด้วย เอ้ยวิชารับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสไปเดอร์แมนว่ะเจอสไปเดอร์แมนว่ะ
ตัวละครเดียวกันเลย
แล้วก็เดียงอ่ะตู้เนี่ยแหละเดียง
เดียงไหมอาหารเดียง
โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนปืนแป๊บ ระหว่างนี้นายก็ยิงคนไปก่อนโอ้โหแตกไป
มันโหลดซาสึเกะกับรีวายฮะ
รู้สึก
ก็ต้องโหลดแค่สองตัวนี้ก็พอฮะไม่เอาตัวอื่นเยอะ
มึงพูดแบบใครวะโอเคนะครับก็ขออภัยที่ไม่ได้พูดถึงท่านผู้ชมเลย
เตะเนี่ย
ไอ้นักตูด โอเคขออภัยสำหรับคำโยก
เราเกิดมาได้ค่าได้สี่คนละเองอะ
เองเหรอฉันน่ะเหรอ ได้ละค่ะ
แล้วค่าได้สี่คนละ
ข้าได้สักพักนึงแล้ว
เยี่ยมมาแล้วไงรีวายซาสึเกะมาดู
โอเคนะครับเดี๋ยวไปหาอีบ้าน
ทำการซาสึเกะหรือว่า
หาปืนเช่นกันนะครับ เฮ้ยพูดว่าอะไรวะ ปืนเล่นทุย เดี๋ยวปากมันที ทำโง่ของตัวเองบ้าไปยิงคน ตอนนี้เมื่อกี้เขาฆ่าได้แค่หนึ่ง
อยากใคร
เขาจะไปซ้ำเติมให้ฉันนะโอเคเขาฆ่าได้สองแล้ว บายบายบายไอเกมเจอเกมอีกแล้วเจอเกมอีกแล้ว แตกไปซะ
กูตายตั้งนานแล้ว
อ้าว
ไอ้เปรต
ไม่ได้เกลียดสองคน ลากหัวไม่ติดลากหัวไม่ติดจังหวะนี้กูเจอไอเกม
มาดูกันดีกว่านะครับ
อ้าวใครตายวะอยากรู้จัง
ตบหน้า
ก็เขาไงเอ้าแตกโอ้
เมื่อกี้ผมยังเห็นคุณบักอยู่เลยนะ
โดนเกมยิงโดนเกมดูใครยิงวะ
บอกให้ไปเอาสโมกเลย
ไม่ฟัง โอเคนะครับขออภัยที่ไม่ได้พูดถึงท่านผู้ชมอีกแล้ว
ตายแก
มา5 นาที11 นาทีละ มาดิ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 โอ้โหไม่แตกโหไม่แตก
เฮ้ย
เออใคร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 โอเคโอเควิ่ง
ทำได้ไงวะ คืนยาสามมิติ
โอ้โหแตก แตกเฉย เพื่อนเขาชื่อไอ้ที่มันเป็น ยูไดกิฟฟินอะไรสักอย่างตรงนั้นนะถ้าเห็นแสดงว่าเขาเดียนแล้วนะ โอเค
นัดเดียวแตก
ใครยิงหัวใครวะ ป้องโอ้โหเจอเกมด้วยโอ้
เออก่อนจะตายขอสักนัดขอสักคนเถอะ
หัวแตกเฉย
ไอ้ข้าได้กี่คนแล้ว
ฆ่าได้4 คนเอง
แล้วข้าได้หก
มาดูกันดีกว่านะว่าเขาจะ
หก
พุ่งยาวอ่ะพุ่งยาแล้วก็พุ่งยา
รอดกัน
หกหก
น่าจะแตก มาดิไอเกมเจอกันซึ่งหน้าแล้ว
ตายวะ
เจอกันซึ่ง
มึงโดนคนอื่นยิง
เออโดนลัดคิว โดนลัดโดนลัดโดน
เฮ้ยเพื่อนสเก็ตมันทำงี้ได้เลยเหรอมันปีนขึ้นมาข้างบน
เชี่ยอะไรวะ ก็ใช่ไงมันปีนได้ทุกตัวแล้วมั้งเนี่ยยกเว้นจะเป็นพวกเฟพวกจีนอนนะ
แล้วมีตัวละครแบบมีค่าอสูรไหม
อ้าวใครวะเนี่ยไม่มีมันมีแต่ชุด แต่เขาซื้อไม่ทันเพราะว่าเขาสายฟรี โอเคนะครับ แล้วก็มีคนดูกูไอ้ตื่น
แตกไปเลือดเหลือ
มาดูกันดีกว่านะฮะว่าเขาจะ
แต่เมื่อกี้เลือดเหลือหนึ่งใครหนึ่งคน
เอ้ย
ว่าเขาจะรอดกันหรือไม่ฮะ
ผมเจอไอ้เกม
เมื่อมันใครได้กี่คนแล้ว
ฆ่าได้5 คน ซึ่งพัฒนามาหนึ่งแล้วใครมันลอยฟ้าอยู่เนี่ยโอ้ยกูบัก โอ้
นั่นมึงบักนะมึงก็ตาย
โอ้ใครฆ่ากูวะโอ้โดนไอ้ เหี้ยคิวอีกแล้ว
ก็บอกให้เอาซามูไรมามึงก็
โอ้โอเค
แตกไป
ไม่เอา
นะครับผม
ก็บอกให้มึงเอาซามูไรมามึงก็ไม่เอา
เอ้ย
กูบอกมึงไงว่าให้มึงเอาซามูไรมามึงก็ไม่เอามา
แตกไปแตกไปโอเค
กูรำคาญนิคสะว่ะ
ใครล่ะที่โง่
ก็เริ่มรำคาญในพวกเอเดนละ
เอ๊ะเราได้9 คนแล้วนะ
เราได
ฉันไม่เห็นต้องรำคาญ้มันเลย
แค่ 5 คนเอง
ฉันไม่ต้องรำคาญมันเลยมันน่ารักมาก
วิวิวิ
กูจะไล่ล่ามึงไอเกม มึงอยู่ไหนวะ
ตาย
ฮัลโหล
เหมือนมีใครบางคน
โอ้ก็เจอใครวะ
เพื่อนรีวายมันหายไปไหนวะ
รีวายมึงก็บักไง รีวายมึงก็ต้องไปหาไอ้เหี้ย เอ้า ไอเกมกูเจอมึงแล้ว
10
แตกไอเกมแตกไอเกมแตก
แล้วใครได้10 คนแล้ว
อ้า โดนยิงโดนยิงต้องเข้าวงโคโน่แล้วก็โดนยิงแตก
รู้แล้วว่าโดนอะไรไปกดตัวมันจากนั้นมันก็หายไปเลย
โดนคนโคโน่แตก
ฮะ
ไอ้มันทำ
ไอ้คนกลางงู
โอ้
ครับมันชื่อว่าโคโน่มัน คนใช้โคโน่โอ้แตก
โอ้มีโปเกมอนด้วยน่ารักดีอะ
โหโดนลัดคิวอีกข้างหลัง กูจะใส่ส้มแล้วนะ
โปเกมอนงูปิกาจู
อุ้ย
กูขอล้างแค้นกันนะ โอ้แตกอีกแล้ว
ทำไมมันมีแต่ตัวเทพๆวะ
โอ้ทีนะ
เทพตรงไหนถามหน่อย
ไปตู่น่าตู่ น่าตู่น่าตู่น่าตู่จริงจัง จะยิงไอ้สาวหน้าแว่น
เขาได้ 12 คนแล้ว
ฆ่าได้6 คน
วิกเทอร์
เขาฆ่าได้6 คน มีข้าสาวมึงปีนกำแพงทำไม
เรื่องมันดิ
ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวสักพักมันก็บินอ่ะ
เออเฮ้ย
จริงโอเคแม่งบินใช้เครื่องไม้สามมิติแล้วเมื่อกี้แม่งบินข้ามกำแพง
ไม่อยากเชื่อ
เอเลนก็นั่งตลอดเลย ก็จะลาข้อมูลทำแปะอะไร วะเนี่ย
แต่
โอ้แตกก็แตก
ก็เหมือนก็ตาย
12 คน
คนเหมือน เดิมมาดิมาดิหน้าตูหน้าตูสองคนหน้าตูสองคนราชาโบเหรอราชาโบเหรอราชาโบ
เดี๋ยวมันจะ
เฮ้ยใครวะ
ไม่ยอมยิงแล้วใครวะ ใครแตกวะ โดนโดนโดนหลัง
แตก ไป ว่าแตกไหม
ตุยหลัง เฮ้ย โอ้โห